สวัสดีครับ
ไม่ขึ้นอ่ะ
โอ้ยหน้าคุ้นๆเต็มไปหมดเลย
อุ้ย ก็วันนั้นมีคนบอกว่าถ้าไม่มาจะโดนมีคนพูด
ใช่พูดอยู่วันนั้นไม่มา
ใครพูดนะ
อันนี้ไลฟ์ยังอันนี้ไลฟ์
ไลฟ์แล้วไลฟ์แล้ว
โอเคครับ
ไลฟ์แล้วนะคะเด็ก
จะพูดอะไรสักหน่อย อ๋อโอเค
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถามน้องน้องใครพร้อม พร้อมไหมครับ
ขอบคุณสำหรับคำตอบ
ทักทายก่อน
ได้ครับ
ครับผม
ครับผม
สองหนึ่ง
สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจากซีรีส์ไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกัน Head to Head นะครับผม
ครับผมตีครับผมเป็นเจโรม
ผมคีนครับเป็นจินครับ
ผมเจอครับเป็นฟาร์มนะครับ
ผมจาว่าครับเป็นแวนครับ
เออก็ยินดีด้วยนะคะว้าว
เย้
ลุ้นไหมตอนแรกอ่ะ
ลุ้นมากเลยครับ ลุ้นมากเลยครับ คือแบบว่าลุ้นมากเลยเพราะว่าสถานที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็แบบว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงอ่ะมันจะเป็นยังไงอยากจะรู้อะไรอย่างเงี้ยวันนั้นใช่
มันจะเป็นยังไงถ้าเรารักกัน
ก็เปลี่ยนเนื้อไงจำว่า มาต่อเลยสิว่าไงนะ
ครับ ก็ดีใจฮะ ใช่ ไม่ก็ลุ้นเหมือนกัน
เสียงตีไม่ดูดีใจเลยอ่ะ
ตื่นแล้ว happy วันนี้ตื่นแล้วคนนึง
ไอ้แป๋วเอ้ย
กูพูดได้คนเดียวค่ะ
อ่ะเริ่มเลย
อ่ะดิอ่ะตื่นเต้นไหมลูกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นฮะใช่แบบสถานที่ใหญ่ขึ้นผู้คนก็เยอะขึ้น
ครับผม
อันนั้นมันคือที่นั่งปะ
ใช่ใช่
ไอ้ข้างบนนั่นคือ
ทุกคนต่อครับต่อเลยยังไงต่อนะฮะ
กินนะลูก
ครับก็ตื่นเต้นมากครับก็อย่างที่บอกเมื่อกี้คือลุ้นก็คือกดบัตร10 โมงผมตื่นมาตั้งแต่6 โมงเอาออกกำลังกายได้ลดความตื่นเต้น
แล้วก็นอนต่อตอน9 โมงตื่นทีเที่ยง
เที่ยงไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นใครนะใช่เธอหรือเปล่า
ไม่ตื่นมาตอน6 โมงนอนยาวตื่นทีบ่าย 2เลย
โอ้ไม่น่าส่งให้เลย <laughs> ก็นั่นแหละครับแล้วก็ตื่นแล้วก็รู้สึกเหมือนจะไม่ถึงชั่วโมงด้วยใช่ไหมที่แบบโซเอาก็รู้สึก happy มากขอบคุณทุกคนที่รักและชอบเราคอย support นะครับ
ครับวันนั้นที่ขายบัตรก็ตอนนั้นก็มาเห็นใน Twitter ตอนแบบประมาณบ่าย 2ครับแล้วเห็นว่าบัตรโซเอาก็ดีใจมากๆแล้วก็ดีใจที่แบบได้ขยายสเกลโรงหนังนะครับตอนนี้แบบมองเห็นภาพออกไปคือแบบ คนเยอะมากแบบว่าคนมาดูเยอะมากแล้วแบบทุกที่นั่งที่เราเห็นอยู่นี่คือเต็มหมดเลย
ใช่
เพราะมันโซเอา
ตอนนี้ยังผู้ชมไม่มาตอนนี้พี่ๆสื่อมวลชนก็เยอะมากเหมือนกัน
ใช่ครับ
ตื่นเต้นครับจริงๆ
รู้สึกดีใจครับดีใจ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ตอน first EP กันที่นี่
อ๋อ first EP
ฮะ
first EP กันที่นี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
SF
ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกับเรานะครับผมไม่เกี่ยวสี่คนไม่เกี่ยวนู่นคนนู้นคนนู้นอ่ะไม่ออกหน้าด้วยเดี๋ยวโดนแทน
ไม่ก็คือผมดีใจครับผมตื่นมาพร้อมกับเห็น notification ในโทรศัพท์
ใช่ครับ
เป็น account GMMTV แท็กมาว่าแท็กมา2โพสต์โพสต์หนึ่งเปิดขายบัตรแล้วอีกโพสต์หนึ่งโซเอาแล้ว
เฮ้ย
เห็นแล้วผมก็แบบโอ้ ว้าว
เราเลยไม่อยู่ในช่วงที่แบบว่าเขาแบบเปิดศึกกัน
เออใช่แต่ผมก็ไปย้อนอ่านในเอกนะแบบแต่ว่า
อ่าโอเคจบสวยจบสวย
นั่นแหละตื่นมาเห็นมันโซเอาผมก็แบบอ่ะสบายใจนอนต่อได้ละ
เออ
เออ
ครับ
ใช่ครับ
ผ่านมาขนาดนี้แล้วก็คือยังไม่เลิกเลย
ครับ
ยังไม่เลิกตีกัน
หมายถึง ใครอะใคร
ไม่เลิกตีกัน
ไม่ผมเผาๆแล้วแบบ
อาจจะไม่ใช่เรื่องแล้วครับว่าไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกันน่าจะชีวิตจริงครับ
อืม
ที่ตีกัน เรื่องจบแล้วแต่คนยังไม่จบครับ
ใช่
อ่าไม่จริงในเรื่องของความรักหรือความอะไรครับพี่
ใช่ครับ
อ่า
อาจจะไปตีกันต่อในซีซั่น2
อ่า
ไม่มีไม่มี
เป็นการ spoil เป็นการ spoil ว่าวันนี้อาจจะไม่จบหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่มี
final หรือเปล่า
เอ้ย
จบ
เอาจบ
จบ
ถ้าผมว่าถ้าเป็นซีซั่น2เนี่ยอาจจะไม่ใช่ขับรถแล้วครับอาจจะเป็นแบบ
ขับ
มวย
มวยอาจจะเป็น
เครื่องบิน
ใช่
มวย ต่อยกันละ
มวย มวยใช่มวย
เออ
เนี่ยพอกระแสตอบรับมันดีในฐานะนักแสดงเองเนาะแล้วเราถือว่าเรียนของเองยังเป็น น้องๆอยู่
ใช่ครับ
มันรู้สึกหายเหนื่อยเดี๋ยวมัน
หายเหนื่อยเลยครับเวลาแบบว่าเห็นเทรนด์ที่ทุกคนแบบว่าทำกันมารู้สึกว่าโอ้โห เรารู้สึกจากที่ด้อมเล็กๆเนี่ยค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆรู้สึกว่าทุกคนแบบพยายามกันมากแล้วก็ happy ขอบคุณขอบคุณจริงๆเราเวลาเห็นมันแบบ400,000แล้ว500,000แล้วอะไรก็โอ้โหมันเป็นไปได้ด้วยนะในชีวิตเราอะไรเงี้ยใช่
อืม
ครับผม รู้สึกว่าเหมือนมีเป้าหมาย แบบทุก
อืม
อืม
ทุกอาทิตย์เราจะแบบเฮ้ยเฮ้ยถึงยอดเท่าไหร่แล้วนะแบบว่าสเกลมันใหญ่ขึ้นแล้วนะอะไรเงี้ย พอมันถึงเป้าก็รู้สึกว่าเหมือนมันเติมไฟในตัวเราอะนะแบบว่าให้แบบพวกเรา แบบมีพลังในงานทำงานมากขึ้นใช่ สนุกครับ
ครับก็ Head to Head เป็นเรื่องที่ทำให้ผมเล่น Twitter เป็นครับ ใช่ครับเพราะว่าปกติส่วนตัวไม่เคยเล่น Twitter อะไรอย่างงี้ก็
X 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 X
X ครับ X ครับตัวครับ
เอาเลยนะครับไม่เกี่ยวนะ
X ครับ X ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเพิ่งเริ่มเล่น
ได้ครับได้ครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มเล่นใหม่ใหม่กับอะไรแบบนี้ครับผมก็
เริ่มเล่นเริ่มเล่นใช่ไม่เป็นไรพี่
หลังจาก Head to Head ก็คือเล่น X ทุกวันเลยครับเพราะว่าได้ติดตามแบบแฟนๆคอมเมนต์อะไรเงี้ยครับว่าแล้วก็ยังได้ติดตามเทรนด์อีกว่าเออเนี่ยเทรนด์อาทิตย์นี้ได้เท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยก็
อืมใช่
พอได้เห็นคอมเมนต์หรือว่าเห็นเทรนด์ที่มันเพิ่มขึ้นก็รู้สึกดีใจมากๆแต่
ครับ ก็ เอาคำถามนี้ออก
กระแสตอบรับมันดีลูกเราในฐานะนัก
เอา
รู้แหละรู้แหละ
แสดง
happy ครับ happy
ไม่เคยทิ้งฟอร์มจริงๆในคนคนนี้
แบบ ตอนที่แล้วมันก็500,000กว่าใช่ปะ
เออ
ดีใจไม่คิดว่ามันจะถึงแบบมันจะก้าวกระโดดขนาดนี้เออมันขึ้นมาเยอะครับมันขึ้นมาเยอะ
เอา แล้วตอนนี้เอาเท่าไหร่
เอาแล้วมาอีกแล้วฉากนี้มาอีกแล้ว
พอแล้ว
อยากได้เท่าไหร่
ผมนะครับทำทุกคนทำเต็มที่ผมรักทุกคนขอบคุณครับเล่นกันเลยเล่นกันเลย
ไม่ผมคิดว่า
ไม่
ล้านหนึ่งมีสิทธินะ
โอ้
อาคิงแท็กเกทับไหม
เพราะมันคือเด้งมันคือขึ้นเด้งเดียวจาก EP ที่แล้วเองแล้ววันนี้แบบมีอีเวนต์มีกิจกรรมมันก็
อ่า อ่า
ล้านหนึ่งสบายถึงอยู่แล้ว
เอางี้ก่อนที่วันนี้จะเป็นร้านอยากรู้ว่าวันนี้จะได้รับรสชาติอะไรไปบ้างดีกว่าลอง
อ่า
spoil ได้ไหมคะ
อืม
ตอนสุดท้ายละเราจะได้ รสชาติอะไร
รสชาติเค็มๆจากทะเล ตามที่เห็นใน
เฮ้ยถูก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 อันนี้ถูก
เฮ้ยอันนี้เรื่องจริง
trailer
อันนี้ถูกอันนี้ถูก
อันนี้เรื่องจริงอันนี้
บอกเลยว่าเค็ม
อันนี้ถูก
เรื่องจริง
มาก เข้าทุกช่องในหน้า
เขาบอกว่าจาว่าอย่าเล่นเกินกางเกงเปียกนะ
เออ
โดดเข้าไปหาน้ำ
หาตัว
เสียงใครเสียงใครเสียงใครพูด
เลย
เห็นพี่นิวพูดพี่นิวบอ
พี่นิว
อ๋อเหรอ
กว่า อย่าหัวเปียกอย่าเอาแค่เอานิดเดียวพอแบบสนุกสนุก
อย่าหัวเปียกอย่าหัวเปียก
แปลว่าจาว่าได้ยินที่พี่นิวพูดทุกอย่าง
ได้ยิน
แล้ว
โดดโดดโดดจ้อมลงเลย
เออ
ไม่
ผมเป็นสาลายเลยอ่ะ
หัวเปียกก่อนเท้าเลยเพราะว่าผมหน้าลง
แต่ได้ยินนะได้ยินที่พี่นิวพูด
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้ยิน
ได้ยิน
แล้วทำทำไมอ่ะ
แล้วผมก็เอาน้ำขึ้นมาสาดทีมงานด้วย
อ๋อ
เอาทรายมาโยนใส่คนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนครับเราไปต่อเดี๋ยวมันหนักกว่านี้ใช่ผมไม่อยากให้ภาพลักษณ์เพื่อนผมเที่ยวแล้ว
เออเออเออ
แปลว่าตอนจบคือทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังสนุกมาก
สนุกมากครับ
เฮ้ยผมจะ
สนุกครับ
สนุกมาก
เล่าอะไรให้ฟังซีนที่ไปทะเลอ่ะ
อาจจะไม่เรา
ผมกับพี่เจเจอ่ะ
พี่ครับอะไรต่อนะวันนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยแป๊บนึง
ไม่เป็นไรคีนไม่เป็นไรคีนพี่ไม่รับผิดชอบร่วม
อันนี้คอนเทนต์ดิ ผม
โอเคผมไม่เกี่ยว
กับพี่เจเจอ่ะคุยกันเบื้องหลัง
เฮ้ยอยาก
โอเค
ตอนนั้นอ่ะซีนมันยังไม่ลงน้ำทุกคนยังไม่เปียกใช่พี่เจมากระซิบผมว่าเดี๋ยวเราบอกพี่นิวให้พี่นิวมาช่วย
ฟังอ่ะ
blocking แล้วเราอ่ะจับพี่นิวอ่ะไปโยนลงทะเล
อ่า
แต่เขาเหมือนจะรู้ทันเขาไม่ยอมเดินมาเขาให้คนอื่นเดินมาบล็อกแทน
เออ
นั่นแหละ
ก็จับ เราอีก
เอ้า
อ่ะผมอยู่ข้างคุณเสมอครับ
เมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้
เมื่อกี้ไปดูใช่
เดินเหม่อไปนู่นเฉยๆครับ
นอกจากที่วิวสวยของทะเลแล้วก็ได้วางแผนแกล้งผู้กำกับแต่ไม่ได้ผลมีอะไรอีก
ครับ
อ๋อมี
มี moment อะไรไหม
moment
อะไรไหม
มีครับมีครับของผมของคู่ผมมีความเผ็ดแน่นอนครับ
เฮ้ย
ต้องรอดูเป็น spoil สั้นๆว่าเผ็ดแค่นั้นครับ
มีสั่งอาหารโรงแรมเยอะเลยครับแล้วก็บอกเขาว่าบินกอง
อันนี้ไม่ช่วยนะ
พี่นิว
อันนี้ไม่ช่วยนะ
เลี้ยงไงอ่ะ เลี้ยงไงอ่ะ
อ่ะเอางี้เขาบอกว่าอันนี้ของเขามีความมาว่าเผ็ดอ่ะเรื่องมีอะไร
ก็เผ็ดเหมือนกันแต่พริก5 เม็ด
เออ ผ่านไปได้เนาะผ่านไปได้
คุณพริก กี่เม็ด
อะไรนะเราเท่าไหร่นะคะ
ผม5 เม็ด
5 เมตร
ผมพริกหม่าล่าครับ
เอ้ย
เผ็ดชา
อุ้ย
เผ็ดแล้วอยู่นาน
พวกคุณเผ็ดกันไปเลยผมสั่งน้ำแตงโม5 แก้วบินลงบินกองถ่าย
มันวกกลับมาได้ไงวะเนี่ย
อ๋อเม็ดหม่าล่าเม็ดแตงโม
เราชอบเม็ด
ตั้งแต่ EP แรกจน EP สุดท้ายก็ยังไม่ถูกกันเนาะ ไม่ใช่ชื่อซีรีส์หมายถึงคนเกิด
หมายถึง
รู้สึกไหมว่าอีซีรีส์เนี้ยมันดูเหมาะกับเราเหลือเกิน
ดูเข้ากัน
รู้สึกไหมคะพี่ซี
ก็
ปฏิเสธได้ แต่ใครจะเชื่อหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่รู้ครับ แต่น่าจะเหมือนนะฮะ
เออ
ก็น่าจะได้อยู่
ใครอยู่กันเยอะที่สุด
ไม่น่าถาม
ใครอยู่กันเยอะที่สุด
ใครอยู่กัน
ยุมหัว
ยุม
ยุมหัว
โอ้
แผลหน่อยวีรกรรมของเขาสองคนเป็นยังไงบ้าง
คีนกับจาว่าเลย
ยังไงมันสุดขนาดไหน
โกหกบ้างก็ได้โกหกบ้างก็ได้
ทำหน้าเลย
โกหกอะไรเรื่องจริง
สอนให้สู้คนสู้กูคนแรกอีกแล้ว
ใน
มาแล้วพูดออกมาลูกมาพูดออกมา
มีอะไรที่เราได้ไหมแบบอยากจะ
คือหยุ่มกันตอนแบบเจอตัวจริงๆเออเพราะว่าแต่ว่าแบบหลังกลับบ้านไปแล้วยังหยุ่มกันอีก แบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบในไลฟ์สดอะไรเงี้ยแบบจะว่า
อ๋อ
แคปไปลงใน X ด้วยนะ
อันนั้นมันทำงานไอ้ยคีแต่คีนไม่เคยทำอย่างนั้นแต่ว่าทำทำไมอ่ะ
ก็หมั่นไส้อะ
โอ้ย
ก็ไม่ถูกกันนะไม่ถูกกัน
เออ
เอางี้
เล่นกันนะครับเล่นกันเล่นกันนะครับ
คีนกับจาว่าไม่มีคำว่าชมกันนะ
เล่นกันนะเล่นกันเล่นกัน
ไม่แต่ว่าเราเมื่อก่อนชมคีนสมัยก่อนเปิดกล้อง ผมเห็นแฟนคลับแท็กมาใน X อยู่เป็นแบบคลิปที่ผมแบบไปชมคีนลับหลังเขาอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนเปิดกล้อง
เออแล้วชมว่าอะไรอ่ะจำได้ไหมตอนนั้น
บอกว่าน่ารัก
เออแล้วตอนนี้
แล้วตอนนี้
เราหันไปพูดสิคีนน่ารักเนี่ยพูดเราก็พูดสิ
คีนน่ารักน่าหยิกแก้ม พูดไปงาน ตอนนั้นหยิกแก้มใช่ไหม
อุ้ยซีหยิกอ๋อไม่ใช่
ไม่ปวดจังวะเอออ่ะ
คือเพราะตัวซีรีส์อะเนาะเลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบ
อืม
สนิทกันมากขึ้นเรียนรู้กันมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ใช่
ใช่ครับ
มีอะไรจะบอกไหมคะ จะจบละ
เราจะบอกกันไหม
อยากบอกอะไรใครไหมคะซีอยากบอกอะไรใครไหมคะ
อ่ะครับ
ขอบคุณพี่เซิร์ฟที่ไม่เปลี่ยนไปตามจาว่าเยอะนะพี่ ผมแบบเป็นห่วงพี่ตลอดเลยว่าอยู่กับจาว่านาน
พี่ เสมอต้นเสมอปลายครับ
ครับก็
ใช่ครับ
ไม่ไอ้ต้นกับปลายเสมอแหละไอ้กลางๆก็มี
ผมไม่อยู่ฝั่งคุณละผมไม่อยู่ฝั่งคุณละ
ให้พูดถึง
ครับ
ให้พูดทีละคนอ่ะ
ก่อนให้พูดถึงก่อนว่า
ครับ
ความประทับใจในเรื่องนี้
อ๋อดีใจฮะมันเหมือนเป็นแบบประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตเรา แบบได้เล่น ผมจากเมื่อก่อนได้เล่นแบบบทที่
ๆ
มันนิ่งๆมาตลอดอ่ะแล้วแบบพอมาเรื่องนี้แบบได้เปลี่ยนบ้าง ทุกคนก็เหมือนแบบชอบใน character ของผมที่เปลี่ยนไปอะครับ
มันก็เลยทำให้ตอนนี้เราก็ดูเปลี่ยนจากเมื่อก่อน
ใช่ดูมีเสน่ห์มากขึ้น
โอ้ อยู่กับอีกเยอะมาก อยู่กับอีกมากไปหรือเปล่า
ใครสอน ใครสอนรับมา
ผมว่านะไม่ได้อยู่กับคีนมากเกินไปอยู่กับจาว่ามากเกินไป ผมว่าผมไม่เคยอวยตัวเองขนาดนั้น
แล้วชอบไหมชอบเวอร์ชัน
เออ เห็นด้วยไหมหรือไม่จริงอ่ะ
เออ
ไม่ใช่คีนสอนแน่ๆ
แต่ว่าอันนี้บอกยังอยู่เลเวลยังไม่สูงมากเดี๋ยวมันยังไม่จบหลักสูตรผมเดี๋ยวผมต้องสอนซีต่อ
อ๋อ อันนี้ไงมีคนรับแล้วว่าเขาเป็นคนสอน
เออ
อาจารย์
เดี๋ยวผมต้องดูแลซีต่ออยู่
อ้าวแปลว่าที่ทีมพูดทุกครั้งว่าสอนให้ซีสู้คนละซีสู้ทีไม่ใช่จ้ะเธอไม่ได้สอนค่ะเขาสอน
สู้สู้
นี่เขาสอนวันนี้เฉลยนะครับไม่ใช่คีนสอน
ให้มาสู้เธอ
อืม
อ่ะ
ใช่ประสบการณ์
ก็คือพอเรื่องนี้ทำให้รู้สึกว่าเราแบบ เจ็บไปมากขึ้น
ใช่แบบว่ามันได้ประสบการณ์อะไรเงี้ยครับแบบทำให้เรา เก่งขึ้นด้วย เดี๋ยวแบบว่ามีประสบการณ์มากขึ้นด้วยครับผม
มีอะไรฝากบอกผู้กำกับไหมคะไม่สามารถ
ไม่ฝากพูดได้เลยตรงนี้
ครับ
พี่นิวไม่อยู่ตรงนี้
อืม
ผมพูดนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อย
ทีละคนเดี๋ยวไล่มา
ขอบคุณพี่นิวนะครับที่เอ็นดูซีนะครับผม ซีเป็นเด็กน่ารักที่สุดในกองนะ
จริงไหมคะ พี่ไม่กล้าหันไปถามเลยว่าจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แรกๆอาจจะใช่หลังๆไม่
พี่คีนนะคะ
ครับผมก็
ประทับใจอะไรบ้าง
ก็ประทับใจ กั้งกองถ่ายอะไรครับ ได้เจอ culture shock อะไรใหม่ๆ แต่ก็เป็น culture shock ที่ดี
culture shock
แบบว่าแบบ ทุกอย่างมันคืองาน art อะไรอย่างงี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลา ซึ่งแต่ว่าชอบที่พี่นิวเป็นคนมีภาพในหัวชัดอะไรเงี้ยบางทีแบบว่าเวลาเราไม่ get อะไรบางทีอ่ะเราพี่นิวก็สามารถพูดได้เลยทำให้เราแบบว่าเข้าใจได้ง่าย แล้วก็สามารถแสดงได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าโตไปกับตัวละครครับรู้สึกว่าอ่ะหลังจากที่จบถ่ายซีรีส์แล้วเนี่ยผมได้ skill หนึ่งมาเลยคือ skill เปลี่ยนอารมณ์ให้เร็วที่สุด เพราะว่าพอเป็นจินอ่ะมันค่อนข้างที่จะวีนมากๆแล้วคือมันติดออกมาใช้ข้างนอกอันนี้ทุกคนอาจจะเห็น แต่ตอนนี้เอาออกได้แล้ว อะไรก็เลยรู้สึกว่าก็ได้ skill อย่างหนึ่ง skill มาก็ happy ดีครับ
แต่รู้ไหมว่าประโยคเมื่อกี้ถึงจะดีแค่ไหนแต่ไอสิ่งที่เราทำกับพี่นิวมาพี่นิวก็จำไว้แล้ว
ผมไม่ทำเลยเลยครับ
แล้วมีอะไรอยากบอกอะไร
พี่นิวไหมคะ
คนอื่นไหมไม่คนอื่น
ไปเจอกันเรื่องหน้านะครับ
โตไปเนี่ย โตไปในทางที่ดีนะ อย่าไปกลางๆกับไปสนพี่ ปัจจุบันนี่ดีที่สุด
ฮะ
อย่ากลางๆที่ตอนนั้นอ่ะเราเป็นตอนนี้ปัจจุบันดีสุด
บอกมาเดี๋ยวจะพูดเจอกันเรื่องหน้านะเพื่อน
<laughs> อย่าเลยกูขออย่ามาเจอเลย อ่ะดูแล จำคอนได้ก็พอ คนอื่นจะได้ไม่หนักใจ
คอนเฟกเหรอ
continue อ่ะมึงอ่ะ <laughs> ครับผม แค่นี้ครับ
พี่เซิร์ฟนะครับลูก
ครับก็
อีกนิดนึง
ให้พี่ได้ไหมให้พี่ได้ไหม
เซิร์ฟพักก่อน
เอาเลย
อ่ะ
เดี๋ยวพี่จะไปขายอ่ะ
ได้ครับ
ว่าอ่ะ
ครับ บอกอะไรพี่นิวใช่ไหม
ไม่ประทับใจ
อะไรเรื่องนี้
น่าจะให้พี่ก่อนนะ
ประทับใจครับผมประทับใจเพราะว่าเรียกว่าอะไรได้พัฒนา skill หันหน้ามอง
ไม่ใช่
ได้พัฒนา
สนใจคำถามฉันเลย
ได้พัฒนา skill หลาย ๆ ด้านนะครับ การแสดงอะไรอย่างนี้แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆได้สนิทกับกันมากขึ้นได้ แล้วก็ดีใจแบบพุ่มกับเขาก็ใจดีเรื่องนี้ แล้วก็ทั้งใจดีทั้งเก่งด้วยน่ารักจริงๆไว้เจอกันเรื่องหน้านะครับ
ไอ้แต่ทำไมพี่นิวใส่หัวทำไมพี่นิวใส่หัว
มีเรื่องที่สองแล้วก็ต้องมีเรื่องที่สามสิ
พี่นิวบอกว่าเรื่องที่หนึ่งพอทนเรื่องที่สองพอเลย
เอ้ยต้องให้พี่นิวเห็นการพัฒนาต้องแวะมาหาเรื่อยทุกปี
ในทางที่ดี
อ่ะแล้วมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆไหมคะ
เอาพี่เจอแบบนั้น ก็ เรียกว่าไง สนุกดีครับสนุกดีดีแล้วดีแล้วตอนเนี้ยเป็นอย่างนี้ดีแล้ว เป็นอย่างนี้ดีแล้ว แล้วก็ คีนก็
อ่ะมาดิมาพูดมา
เรียกว่าไง
มันนึกไม่ออกมันดีไปหมดเข้าใจได้
น่ารัก น่ารัก
โอเค
แบบวันสุด
คีนมองหน้า
ว่าวันสุดท้ายเราไม่รู้เราจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์กันอย่างนี้เมื่อไหร่วันสุดท้ายก็พูดดีๆถึงกันแล้วกันน่ารักครับน่ารักครับไว้เจอกันใหม่ เมื่อโลกต้องการ
เหมือนโลกต้องการแล้ว
ส่วนซีนี่ลูกศิษย์ผมเองเดี๋ยวผมดูแลต่อเอง เดี๋ยวตอนเวียดโด101ใช่ไหมเดี๋ยวผมไปเวิร์กช็อปให้ เดี๋ยวผมเป็น acting coach ให้เดี๋ยวไปเวิร์กช็อปให้
เวิร์กช็อปให้เลยเหรอ
เดี๋ยวเวิร์กช็อปให้
เวียดโดเนี่ยขอให้ซีติดตัวละครเหมือนที่ติดละครเจโรมขอร้อง ให้แบบว่าเนิร์ดไปเลย นิ่ง
เนิร์ดก็ร้ายได้นะ
ๆ โอ้ย
รู้จัก hot nerd เปล่ารู้จัก hot nerd เปล่า
จริงๆอะไรแบบนี้เนี่ยไม่ได้สอนโอ้โหอยู่แต่ว่าอยู่แล้วนะ
อ่ะไปตาเราละ
ไม่เขาเรียกว่าเป็นตัวเอง แต่ว่าเพิ่งปลดปล่อยมันออกมา
โอ้ เอาด้านดี
เขาบอกเขาจะเป็น hot nerd
แล้วอันนี้ไม่ดีเหรอฮะ
เออ
ไงล่ะ อ่ะไม่ดีเหรอคะเขาถาม
เอออันนี้ไม่ดีเหรอ
hot nerd
เขาบอกว่าด้านนี้ของเขาไม่ดีเหรอคะคุณพีน
มันแซ่บนะเว้ยมันแซ่บนะเว้ย hot nerd อะ
ลองดู
ลองดูลองดูลองมาอยู่ดูลองมาอยู่ดู
อ่ะโอเคพี่เซิร์ฟครับ
ครับ ก็
ประทับใจอะไร
ประทับใจอะไรใช่ไหมครับก็ขอบคุณแบบ ขอบคุณ GMM ที่มอบโอกาสให้ผมได้มาเล่นเรื่องนี้ครับได้มาเจอทุกคน GMMTV นะครับที่ได้มอบโอกาสให้ผมได้มาเล่นเรื่องนี้กับทุกคนนะครับ ได้มาเจอประสบการณ์ใหม่ๆครับผม แล้วก็ได้มาเจอเพื่อนๆจาว่าซีคีนอะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็เรื่องนี้แบบช่วยให้ผมแบบมีประสบการณ์มากขึ้น แบบแสดงเก่งขึ้นการแสดงออกมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ขอบคุณพี่นิวครับ ที่ น่ารักกับน้องๆมาตลอดนะครับผม ใช่ครับก็ขอปิดซึ้งๆอย่างนี้ครับ
ดีครับพี่
อ่ะแล้วมีอะไรอยากบอกสามคน ข้างๆไหมคะ
ก็ ไว้เจอกันใหม่นะครับ น้องชาย
ครับ
เจอกันใหม่
น้องชายทั้งสองคนเลย
เจอกันใหม่ครับพี่
ใช่ครับ
อยากร่วมงานอีกนะพี่
แล้วเดี๋ยวพี่มีเด็กพี่ติดมาด้วยนะ คนหนึ่งได้ไหม พี่มีเด็กพี่ติดมาด้วยเปล่าได้เปล่า
จะยังนะพี่
ถามไอซีได้เปล่าถามไอซีได้เปล่าซีคิดถึงจาว่าเปล่า
อาจารย์มึงนะ เนี่ยอาจารย์ที่รักเลยอะ
เขาบอกว่าความเงียบคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด
ไม่ซีมันไอ้นี่มันกำลังคิดอยู่
อ๋อ
ตอบสิตอบ
ไม่เอา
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 ไม่อยากตอบ
คือไม่อยากตอบ
ไม่เอาจาว่า
เฮ้ย น้องพี่น่ารักนะ
ขอปล่อยเบอร์เพราะว่าถ้าตอบไปปุ๊บเดี๋ยวมันไปเป็นหลักฐาน เดี๋ยวเขาเคลมได้ ขอปล่อยเบอร์ก่อน
อ่ะแล้วมีอะไรอยากบอกแฟนๆบ้างคะโอ้ก็อยู่กับเรามาตั้งแต่ EP แรกจน EP
อ่ะพี่สี่ค่ะลูกคนแรก
อ่ะสิก่อน
อ่ะเอาอ๋อ
ตบตา
ผมก็เลยอยู่ว่า
ครับ
เลย
ครับก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่ติดตามเรื่องของพวกเราทั้งสี่คนครับผม ก็ ผมอยากขอบคุณมากๆครับผมมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก แล้วก็ มีแฟนคลับที่น่ารักเพิ่มขึ้นมา มาก มากมายเหลือเกินครับผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่รักพวกเราทั้งสี่คนครับผม
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ตั้งแต่โปรเจกต์อัลฟาตั้งแต่ค่ายพี่แกงจนมาถึง ไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกันนะครับ ก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอดคอย support กันตลอดผมเห็นกันตลอดนะครับ ว่าแบบว่า เราส่องใน X ก็เห็นทุกคนแบบว่าพูดถึงเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั้นชอบอะไรก็รู้สึกว่าขอบคุณที่รักพวกเราทั้งหมดแล้วก็รักผมขอบคุณมากนะครับผมแต่ว่าทำผลิต พยายามพัฒนาตัวเองไปขึ้นเรื่อยๆนะครับให้ทุกคนแบบว่า มีความสุขขอบคุณครับ
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตามผมนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูนะครับผมเป็นอาจจะเป็นพี่ของ น้องๆพวกนี้แต่อาจจะเป็นน้องใหม่ของ ค่าย GMMTV นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสครับผมแล้วก็ รักผมนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับก็ ขอบคุณครับแต่เห็นกระแส feedback ใน X หรือว่าแบบในทุกช่องทางโซเชียลแหละที่แบบคอมเมนต์อะไรกัน คนบอกชมคนชอบอะไรเงี้ยก็ ดีใจครับดีใจที่ทำออกมาแล้วทุกคนชอบก็ ครับ ก็รอดูต่อๆฝากดูผลงานต่อๆไปด้วยครับ จะทำให้ดีขึ้นครับ
มีใครเป็นตัวแทน teaser หน่อยได้ไหมคะ
พี่เซิร์ฟจัดไปโชว์เข้าไป
พี่เซิร์ฟ
จัดไปเลย
โอเคมา thank you
Thank you and you.
Thank you โอเคได้มาหนึ่งสองสาม
Okay. Thank you for international fan to support us. You guys very like very kind and very lovely, and hopefully you guys stay with us and stick with us for a long time and forever. Thank you.
Thank you.
Thank you.
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณ
Thank you.
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
อ่ะ insert ก่อนนะลูก
ครับ
ทิ้งท้ายนิดนึงได้ไหมคะว่าถ้าสมมติว่าใครอยากดูย้อนหลังสามารถดูได้
อ๋อ ได้ครับ ถ้าเกิดใครอยากดูไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกัน Head to Head ย้อนหลังนะครับ ก็สามารถดูได้ทางแอปพลิเคชัน TrueVisions Now นะครับผม แปลกใจจริงๆทำไมพูดไหนใครว่าพวกไม่ถูกกันไม่ชัดสักที 12 EP แล้ว
จบแล้ว
พูดได้ไหมอ่ะลอง
ไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกัน head to head
เอ้ยอ่ะลองดู
ไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกัน head to head
อ่ะ
ไม่เอาไม่อยากพูด
เอาเอา
ไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกัน head to head
อ่า
ใครที่แบบว่าอยากดูรวดเดียวเลยไปดูได้
ครับ ที่
ได้
ซีรีส์ไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกัน Head to Head ได้ที่ทู
TrueVisions Now นะครับฝากด้วยนะครับ
Vision Now
TrueVisions Now ฝากด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
อ่ะ insert ค่ะ บอกมือ bye bye ได้ลูก